ค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ข่อยสิไปฉีดวัคซีนเด้อ <laughs> ข่อยสิย่างหรือสิสิรอดบ่เนาะพี่น้องเนาะเห็นอยู่เมืองไทยเขาฉีดแล้วเขาแพ้กันว่าซั่นมาข่อยก็สิไปฉีดวัคซีนล่ะพี่น้องถ้าเบิ่งว่าสิอั่นสิเป็นจังไดเนาะเดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟัง
And you said yes.
อ้อ
And then it's no.
ฉีดแล้วเหรอพี่น้องฉีดแล้วเจ็บบ่บ่เจ็บซ้ำพี่น้องบ่เจ็บซ้ำมดกัดแต่ว่ารู้สึกว่ามันจิ้ม อ่าแอนดี้ว่าบ่บ่มีความรู้สึกหยัง Don't feel anything huh when in the needle go to you.
Well, I was expecting it to be like three inches in there, and it just felt like it was more
อื ม อืมฉีดแล้วแล้วซ้ำสิอ่าเข้าไป
centimeter or something.
เข้าไปอยู่หลายด่านเนาะด่านแรกแล้วละด่านแรกด่านสองด่านสามด่านสี่โต๊ะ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 ไอ้เก้าอี้ที่เขานั่งอ่ะ ผู้ใดนั่งแล้วเขาก็เช็ดทำความสะอาดเช็ดทำความสะอาดแล้วก็คนคนใหม่เนาะก็ถือว่าเป็น
Well, all right.
เป็นอหย่างเขินว่าเป็นเขาเป็นระบบระเบียบดีนะพี่น้องเป็นระบบระเบียบดีคราวเดียวกันแล้วบ่ถึงห้านาที not more than five minutes เนาะ
Mm.
get in after เอ่อแล้วก็เขาถามประวัติว่า แพ้ยาหยังบ่เคยแพ้หยังเคยเป็นผื่นเป็นผดอีหยังบ่จั่งซี้นะเขาก็ถามก็ถามชื่อยืนยันตัวตนว่าเกิดวันที่เท่าใดโน่นนี่นั่นสิเนาะข่อยกับพ่อน้องเจสสิก้าก็ไปพร้อมกันฉีดสองคนพร้อมพร้อมไปพร้อมกันนะนะแต่ว่าคนสี่คนละเทื่อแต่สิสับสนอีกเนาะตอนนี้ก็มองที่เขามาฉีดก็มองอันถ้ามาตลาดข้าวบูเซลยูลินคอนนั่นล่ะพี่น้องมองเดียวกันบอกเพราะว่าหมองนี้มันเป็น showground ลินคอนนะนะบ่มีตรวจโควิดกับตรวจอยู่นี่แต่ว่าคนละฝั่งแล้วก็มาฉีดอยู่นี่เนาะเวลาเขาจัดงาน antique งานแฟร์ต่างๆเขาก็สิมาจัดอยู่นี่เพราะมันเป็นอ่าสนามให้จัดงานจังซี่นะพี่น้องตอนนี้ก็ฉีดเรียบร้อยแต่เมื่อบัดแดดออกครึ้มทั้งครึ้มทั้งแดดออกสิเมื่อได้บาดนี่ใครอยู่เฮือนเฮือนบ่ไกลพี่น้องเขาบอกว่าก่อนสิก่อนสิเมื่อให้นั่งนั่งรอสิบห้านาทีก่อนเด้อจังเมื่อว่าซั่น Why they why you not wait then Andy fifteen minutes?
You're nearly home already now.
<laughs> เพราะว่ามันบ่ไกลอะนะอยู่ใกล้ๆแถวนี้นี่เขาบอกว่าอีกสามมื้อเออจะเจ็บ แต่ตอนนี้มันบ่เจ็บเออ they said in three days it's hurt ฮะ and
No, they didn't say that, but they said if you have a headache after four days, headaches start, strong headaches
อืม
between four and twenty-eight days, then contact, his words were contact the G P
อืม อ๋อค่ะสมมุติว่าปวด
through the telephone number one one one. So
ปวดหัวหรือว่าบ่สบายภายในเดือนหนึ่งภายในยี่สิบสี่มื้อบ่ twenty-four day ยี่สิบ
uh, from four days to twenty-eight days,
อ๋อจากอืม
starting on day number four, yeah.
เออจะสตาร์ทวันเริ่มวันที่สี่จนยี่สิบแปดมื้อเนี่ยค่ะ สมมุติว่าเกิดอาการบ่สบายตัวร้อนอิหยังสิให้ให้ไอ้โทรศัพท์ไปบอก จี พี เนาะก็คือหมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งสินะ ตอนนี้นี่ล่ะพี่น้องบรรยากาศเมืองลินคอนเนาะ เพราะว่าไปอยู่ไซกับโบสำบายซ้ำอยู่ลินคอนนี่ล่ะพี่น้อง แบบสะดวกสบายเนาะสิไปไสมาไสก็ง่ายไปออกกำลังกายก็ขี่รถมาก็ไกล สินะไปจิมมันนะพี่น้องไปจิมไปเยี่ยม ไปอั่น อ่าลินคอนกะใกล้ๆเนาะไปเกณฑ์ปลาก็ง่ายๆซื้อของซื้อยา ไปตลาดนะค่าโบค่าบูดกะก็ง่ายนะพี่น้องเนาะ ถือว่าสะดวกสบายนะอยู่เมืองลินคอนนี่ ลงคอยลงคอย เออ ข้างๆก็สิเป็นทุ่งนาพี่น้องทุ่งไร่ทุ่งนา ไร่ทุ่งนาเมื่อ ออกมา เขาหมู่บ้านแล้วก็ทุ่งไร่ทุ่งนาอีกนาอยู่หลายแห่งพี่น้องอยู่แถวนี้
Mm.
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นหาว
Mm.
เบิ่งภาพมื้อนี้ภาพเบิ่งชมบรรยากาศเนาะ คันแดดออกนี่มันก็สว่างไสวดีพี่น้อง ต้นไม้ก็บ่ค่อยมีแล้วล่ะพี่น้องประเทศอังกฤษจะว่าเขาต้นเขาปลูกนำที่นำทางปลูกไปจังซี้ ต้นไม้มันก็เริ่มบ่
We want the bun.
เกาะหน่อยๆหนึ่งนะ
Gotta have that bun. We want the bun. Gotta get that bun. We want the bun.
ทางนี้ก็สิเป็นลินคอนพี่น้องไปทางนี้ ไปทางนี้ก็สิไปบ้านข่อย พาขี่รอๆได้มื้อนี้
So
I don't get it.
it's synthetic,
Synthetic.
not natural. So
Mm, I try to understand, but I don't.
it's not the real virus, it's a copy of it. Yes, they make it, yes,
Oh, oh, yeah, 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 yeah.
in the laboratory
อืม
by the big pharmaceuticals. Yeah, man.
คืออีกแล้ว
Huh?
Back again. หมู่บ้านนะ
<sighs> Do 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 do. We want the fun. You gotta get that fun. We want
สเตอร์เตินบายสโต
gotta get that fun.
จะเป็นอารมณ์ดี
We want the fun.
แล้วก็ก็ปีไรหรอก
Gotta get that fun. Hey, what?
อ่า nothing
Are you okay?
<laughs> เซลเซลแอนดี้ บ้านไฟบ้านหลังนี้ไฟไหม้พี่น้อง โดนแล้วว่าได้อยู่เขามาอยู่อยู่
Ding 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 ding. Do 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 do. We want the fun. Gotta get that fun.
รถฟาร์ม แซงไปเลยพี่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  <laughs> โอ้ย ไม่รู้เหมือนกันยังไม่เคยกินถามแมทธิว
Matthew, what is this? Sorry, sorry. What is it?
ขนมเจ๊กาขนม ขนมไม่รู้จักไหมขนม
No, no.
เป็นไงบ้างไปเรียนวันนี้ ฮะ
It was good.
ไปทันรถไหม
Um,
ไม่ได้ไปส่งเลยเมื่อเช้านี้
yeah, I know. Well, they kicked bars.
สิ่งแรกที่เจ๊ก้ามาถึงบ้านก็คือ เปิดตู้ขนม <laughs> The first thing you come when you go home ฮะ
Yeah, I know, I know. Well, I'm hungry.
มานี่มานี่ถ่ายรูปหน่อยไม่ได้ถ่ายรูปนานนะ เห็นฟันน่ะ